กราบสวัสดีครับ เอ่อท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ ก็ ครึ้มด้วยเมฆฝน และก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ ผมคิดว่า คงไม่เกินอีกสักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนก็จะคงจะเทลงมา ฮะวันนี้ก่อนที่ฝนจะตกผมก็เลยเก็บบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เอ่อท่านอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับผม นะฮะ เอ่อเมื่อวานนี้หลังจากวันฉัตรมงคลทางตามหมู่บ้านภาคอีสานก็ก็ เลี้ยงปู่ตา ก็หลังจากนี้ก็ชาวไร่ชาวนาก็ คงจะ ลง ท้องนานะครับ เหมือนกับนาแปลงนี้ อันนี้อันนี้แปลงข้าวหอมมะลิ ก็ ไถเรียบร้อยนะครับ รอให้ฝนลงสัก ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นการหว่านกล้า ครับ ผมก็เลยจะได้เก็บ ฮะ เก็บบรรยากาศ เก็บ เก็บ ท้องฟ้านะครับ ที่ปกคลุมด้วยเมฆฝนนะครับดำครึ้มเลยนะครับ ท่านดู นะฮะ ครับ ลมก็พัดเอื่อยๆเย็นสบายนะครับ ซึ่งเมื่อตอนเช้าผมตื่นขึ้นมา ผมก็ยังงงว่าไม่มีลมนะฮะ แต่ช่วงหลังจาก หลังจากเวลาไม่กี่ชั่วโมงมาก็ครึ้ม ครับ นี่ฮะ ท่านดูนะครับผม ท่านดูบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา นี่ฮะ นี่ลมพัดเอื่อยเอื่อยนะฮะ ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าแรง แต่ก็ทำให้เย็นสบาย ครับ ผมก็เลยมีไอเดียว่าขอเก็บภาพนี้ไปเป็นของขวัญของฝากให้สำหรับ พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ หลังจากวันฉัตรมงคลก็ เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่กระดูกสันหลังของชาติจะต้อง ทำการเพาะปลูก ครับ ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียว ข้าวลืมผัวนะฮะ ครับ แล้วก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ ทำให้ผู้บ้านเราอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าว ปลาพืชพันธุ์ธัญญาหาร ครับ ผมก็เลยขอเก็บ ภาพนี้ให้ท่านดู ครับ สวยงามมากครับ ก็ถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เหมือนกับลิงตากผ้าอ้อม นะฮะต้นไม้ก็ มีลมพัด ก็ถ้าท่านฟังให้ดีก็จะมี เสียงฟ้าร้องครับผม ฮะได้ยินไหมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ